Nintendo Switch สอง มีปัญหาหรือคุณภาพมีปัญหาจริงเหรอ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มาพูดเกี่ยวกับเรื่องของตัวประเด็นต่างๆนะครับ ที่หลายๆคนก็ตอนนี้รู้สึกกังวลใช่ไหมครับ ในเรื่องของตัวคุณภาพนะครับ ที่ตอนนี้เริ่มที่จะมีพูดหนาหูบ้างมากขึ้นนะครับ ว่าเอคุณภาพมันรู้สึกมันจะมีปัญหากับการใช้งานโดยเฉพาะตัว Joy-Con ใช่ไหมครับ ว่ากดไปแล้วมันไม่ค่อยตอบสนองอะไรแบบนี้นะครับ ผมเองก็จะต้องมาบอกเพื่อนๆนะครับ ว่าในตัวคลิปนี้ผมเองก็คงจะไม่ใช่จะมาบอกว่ามันเป็นสินค้าที่ไม่มีปัญหาเลยนะ มันมีปัญหามันเกิดขึ้นได้นะครับ แต่ผมเองก็จะเอาตัวประสบการณ์ที่อยู่ในแวดวงการวิดีโอเกมนะครับ หรือว่าตัวผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่อยู่ในวงการ ไอ ที เนี่ย มาบอกกล่าวเพื่อนๆนะครับ ว่ามันย่อมที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ กับตัวปัญหาของตัวการใช้งานนะครับ ถึงแม้เพื่อนๆจะซื้อมาเพียงแค่วันเดียวนะครับ หรือว่าซื้อมาปุ๊บเนี่ย เปิดเครื่องมา มันก็โอกาสที่จะเกิดขึ้นให้เห็นเนี่ย มันก็มีเกิดขึ้นได้ นะครับ เพราะอย่าลืมว่าสินค้าตัวใด ถ้ามีการจัดจำหน่ายออกไปในปริมาณที่เยอะๆนะครับ เป็นพันเป็นหมื่นชิ้นนะครับ มันก็ย่อมที่จะ เจอตัวเครื่องที่มันมีปัญหาเกิดขึ้นได้บ้าง นะครับ ก็จะอยู่ในสัดส่วนที่มากกว่าตัวเครื่อง ที่ จัดจำหน่ายหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่จัดจำหน่ายออกไปได้ในในปริมาณที่ไม่ได้เยอะ อ่า ถ้าใครที่อยู่ในวงการ ไอ ที นะครับ ก็จะรู้นะครับว่า อ๋อ มันเป็นเรื่องปกติ นะครับ อ่า แต่อย่างน้อยก็อุ่นใจได้ เพราะมันมีประกันให้ นะครับ ประกันศูนย์ให้อยู่นะครับ ถ้าเครื่องมันมีปัญหาเขาก็พร้อมที่จะทำการเคลมหรือว่าทำการ อ่า เปลี่ยนตัวสินค้าให้นะครับ กับในระยะเวลาที่กำหนดเอาไว้นะครับ ยังไงก็หายห่วงนะครับ แต่อาจจะเสียในเรื่องของตัวเวลา หรือว่าเสียในเรื่องของตัวโอกาสของการเล่นเกมนั้นๆในช่วงวันหยุดแค่นั้นเองนะครับ ถ้าฮาร์ดแวร์ตัวนั้นเป็นตัวฮาร์ดแวร์ที่ไม่ได้มีมูลค่ามาก เพื่อนๆก็อาจจะยอมที่จะซื้อตัวฮาร์ดแวร์ชิ้นใหม่เข้ามาใช้ทดแทนในระหว่างที่กำลังรอซ่อมรอเคลมอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นนะครับ แต่ถ้าคุณอยู่ในวงการ ไอ ที นะครับ ก็จะรู้นะครับว่ามันย่อมที่จะเกิดขึ้นได้ นะครับ เกิดขึ้นได้ อืม ซึ่งผมเองนะครับ ก็จะมาบอกเพื่อนๆแล้วกันนะครับ ว่าผมเองก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ตามจริงก็ควรที่จะเจอปัญหาการใช้งานตัวเครื่อง Nintendo Switch สอง เนี่ยมากกว่าเพื่อนๆนะ เพราะอะไรล่ะเพื่อนๆ เพราะตัวผมเองนั้น มีฮาร์ดแวร์ของตัว Nintendo Switch สอง นั้น อยู่ สอง ตัว ใช่ไหมครับ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็แสดงว่าคุณก็มีโอกาสที่จะเจอปัญหาของตัว Nintendo Switch สอง มากกว่าใครเพื่อนนะครับ เพราะฮาร์ดแวร์นั้นคุณถือครองอยู่ สอง ชิ้น ใช่ไหมครับ และยิ่งเป็นตัว Joy-Con อีกนะครับ ผมก็ถือครอบครองอยู่เท่าไหร่ล่ะเพื่อนๆ หก ชิ้น สาม คู่ นะครับ ถามว่ามันเกิดปัญหากับผมแล้วไหม ก็ยังใช่ไหมครับ กับการตอบสนองตัวปุ่มกดต่างๆ ก็ยังคงใช้งานได้ตามปกติ อืม ถ้าหากเพื่อนๆไม่เชื่อเนี่ย เดี๋ยวผมก็ทำการถอดเสียบเทปตัวปุ่มกดต่างๆเนี่ยให้เพื่อนๆดูเลย หก ชิ้นก็ยังมีการตอบสนองปุ่มกดต่างๆได้อย่างเป็นปกติ อืม เพราะถ้าหากสินค้ามันมีปัญหาหนักจริงๆนะ เป็นเปอร์เซ็นต์ที่มันเยอะมากจริงๆ โอ้โห ผมเชื่อว่า Nintendo ก็คงอยู่ไม่ติดละนะครับ ก็คงจะต้องเรียกตัวสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านั้น เอามาจัดการนะครับ ตรวจสอบ กันแบบยกใหญ่จนเป็นข่าวอึกทึกโครมกันอย่างแน่นอนนะครับ แต่นี่นะครับ ถ้าเรามองจริงๆ ก็แสดงว่าตัวเครื่อง Nintendo Switch สอง มันจัดจำหน่ายออกไปในโลกใบนี้ มันเยอะมากจริงๆนะครับ อืม มันก็เลยพอที่จะได้เห็นกับตัว feedback ต่างๆ ในเรื่องของตัวการใช้งาน ที่ได้เอามาบอกกล่าวให้เพื่อนๆเห็น แต่ถ้าเทียบเป็นสัดส่วนนะครับ มันอาจจะเป็นสัดส่วนที่ต่ำมากจริงๆนะครับ ต่ำมากจริงๆ โอเค สำหรับในตัวคลิปนี้นะครับ ผมเองก็มาพูดคุยนะครับ กับเพื่อนๆกันในประมาณนี้แหละนะครับ ว่าก็อย่าตื่นตระหนก ตกอกตกใจนะครับ กับสิ่งที่เราเห็นนะครับ บางทีว่า เฮ้ย มันมีปัญหามากน้อยจริงเหรอ นี่ ตัวผมเองเนี่ย ถือครองฮาร์ดแวร์อยู่เยอะแยะของตัว Nintendo Switch สอง ก็ยังไม่เจอปัญหานะ อันนี้ไม่ได้มาเชียร์นะ ว่ามันดี แต่ว่าผมเองก็ยังไม่เจอไง เออ ยังไม่เจอกับปัญหาในการใช้งาน เพราะอย่าง เพราะจะมาบอกว่าเครื่องผมยังใหม่ ยังไม่ใช้งาน มันก็ไม่ได้ ใช่ไหมครับ เพราะว่าระยะเวลาในการได้เครื่องมาทุกคนก็อยู่ในระยะเวลาไล่เลี่ยกันหมดนะครับ อายุในการใช้งานก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันแหละ ไม่มีใครมากหรือว่าน้อย น้อยไปกว่ากันมากสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวข้อมูลนะครับ ที่เอามาฝากเพื่อนๆกันกับตัวปัญหาต่างๆของตัว Nintendo Switch สอง สำหรับผมเองนะครับ ที่ยังไม่เจอปัญหาในการใช้งานนะครับ โอเคครับ สำหรับในตัวคลิปนี้ก็ต้องขอตัวกันไปก่อน แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในตัวคลิปต่อไปกับ Nintendo Switch สอง สวัสดีครับ